เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้มีพื้นที่กว้างขวางถึงหนึ่งร้อยตารางวาเลยนะครับ เป็นบ้านสองชั้น ขนาดถึงสี่ห้องนอนครับ มีสามห้องน้ำจอดรถได้สี่คันเลย ที่จอดรถกว้างขวางครับทำแยกออกมาจากตัวบ้าน นะครับ มีห้องรับแขกสองห้องนะครับ ชั้นบนหนึ่งห้องนะครับ และชั้นล่างอีกหนึ่งห้อง มีพื้นที่ซักล้างหนึ่งที่แถมแอร์ด้วยนะครับ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีต้นไม้หลายอย่างครับ ไม้ยืนต้นหลายอย่างที่เช่นขนุน มะม่วง มะนาว มะยม และพืชผักสวนครัวอีกหลายชนิด บรรยากาศดีร่มรื่นพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตัวบ้านก็สภาพดี ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยๆ บรรยากาศดีๆ ให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูบรรยากาศกันนะครับเรื่อยๆรอบๆครับ ภายในสวยงามสะอาดตาเลย พิกัดแปลงนี้ครับอยู่ใกล้กับถนนบายพาสขอนแก่นนะครับ ห่างจากอบต.จอหอแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกห่างจากตลาดสะโคก สองกิโล ห่างสามแยกปัก หกร้อย เมตรนะครับ แปลงนี้ พิกัดอยู่โคราชครับ จอหอโคราชครับ ห่างกันแค่ สี่ร้อย เมตร ห่างจากอบต.จอหอ สี่ร้อย เมตรนะครับ เจ้าของขายในราคาเพียง สามล้านห้าแสน บาท พร้อมโอนให้ด้วยครับ เจ้าของขายเอง ราคาดีแน่นอนครับ ตัวบ้านสภาพดีเหมือนใหม่ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้อยู่ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูบ้าน สายตรงเข้าไปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ